ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย รวมถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านนะครับ และครอบครัว ประสบแต่ความสุข ประสบแต่ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ขอให้ได้ดังหวังดังปรารถนา และก็ขอให้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยทุกๆประการ
ขอให้ทุกท่านสมความปรารถนา
ขอให้ทุกท่านมีร่างกายที่แข็งแรง
ขอให้ทุกท่านร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา
ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีตลอดไป
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากพวกเราผู้บริหาร สบยช กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข